สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการหว่านเชื้อเห็ดลงในแปลงวัสดุเพาะที่เราได้ทำการอบไอน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาคัดก่อน เราต้องมาคัดเชื้อก่อนนะครับว่าเชื้อเห็ดที่เราจะใช้เนี่ยมีลักษณะการเดินเส้นใยที่เต็มเส้นเต็มถุงหรือยังนะครับ การดูเส้นใยก็คือตั้งแต่ด้านบนลงด้านล่างนะครับ จนถึงสุดก้นถุงนะครับ จะต้องมีเส้นใยของเห็ดฟางเกิดขึ้นมา แล้วเราก็จะดูว่ามีราปะปนมาหรือเปล่านะครับ มีราปะปนมาหรือเปล่าก็เช่น ราเขียวราขาวอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาก้อนที่มีราเขียวให้ชมนะครับ นี่นะ อันนี้ก้อนที่มีราเขียวนะครับ แบบนี้เราจะห้ามเอาไปหว่านเด็ดขาดนะครับ ห้ามเอาไปหว่านในแปลงเพาะเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันจะไปกระจายนะครับ แบบนี้เราต้องทิ้ง ก่อนที่จะยีเชื้อเนี่ยเราต้องสังเกตแล้วก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่ามีราเขียวหรือเปล่า ถ้าแบบนี้เอาทิ้งเลยนะครับ เนาะก้อนนี้นะครับที่เป็นก้อนที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะแกะออกจากห่อนะครับ แกะออกด้านท้ายถุงจะสะดวกกว่านะครับ จะสะดวกกว่านี่นะครับ ก้อนนี้ ตั้งแต่หัวจรดท้าย เส้นใยเดินเต็มเดินสวยนะครับ กินวัสดุไปเต็มก้อนแล้วแสดงว่าพร้อมสำหรับการเพาะไม่มีเขาเรียกว่าไม่เป็นน้ำหมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เชื้ออ่อน เป็นเชื้อที่เหมาะสำหรับลงแปลงเพาะที่สุดนะครับ เชื้อน้ำหมากก็คือเชื้อแก่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเจอก็จะเอามาให้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็แกะเชื้อออกจากก้อนก่อน เดี๋ยวจุกเราจะไว้ทำเชื้อรอบต่อไปนะครับ เชื้อเห็ดก้อนนี้สวยนะครับ รู้สึกว่าจะเหมือนจะมีดอกเห็ดฟางขึ้นมาแล้วนิดๆนะ แบบนี้ใช้ได้นะครับ ชั้นเพาะของเราโรงเรือนนี้ ความกว้างอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับ ยาวอยู่ที่ 7 เมตรนะครับ เราจะใช้เชื้ออยู่ 5 ก้อนต่อ 1 ชั้นเพาะนะครับ 5 ก้อนต่อ 1 ชั้นเพาะ แต่ผมจะทำทีละ 2 ชั้นก็คือใช้เชื้อ 10 ก้อนในการยีแล้วก็ผสมกับแป้งข้าวเหนียวทีเดียวนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่ามีราเกี่ยวราอะไรหรือเปล่า ถ้าไปเกิดในแปลงเพาะเราอบวัสดุไว้ดีๆเรียบร้อยแล้วคือเรียบร้อยเลยนะครับ มันจะแก้ไขลำบากนะครับ ก้อนนี้โอเคเลย การยีเชื้อนะครับจะใช้ตะแกรงก็ได้นะครับ หรือก็ถ้าใครมีทุนหน่อยก็เป็นเครื่องตีเชื้อนะครับสำหรับใครที่ทำหลายหลายโรงเรือนเนาะ สำหรับผมก็ใช้นี่แหละ ใช้ตะแกรงนี่แหละนะครับ ย่างปลา ในการยีนะครับ หนึ่งโรงเรือนจะใช้อยู่ 30 ก้อนนะครับสำหรับชั้นเพาะที่กว้าง 1.2 เมตร แล้วก็ยาว 7 เมตรนะครับสำหรับ ถ้าชั้นเพาะ 1.5 เมตร ยาวอยู่ที่ 7 เมตร ผมจะใช้เชื้ออยู่ที่ 6 ก้อนนะครับ เพราะว่าตามสูตรคำนวณจริงๆแล้วมันจะใช้ 5 ก้อนกว่าๆแต่ว่า ผมไม่ใช้ 5 กว่า ผมใช้ 6 ไปเลยนะครับ แต่โรงเรือนนี้มันเป็นโรงเรือนถาดเพาะกว้างแค่ 1.2 เมตร ผมก็จะใช้แค่ ชั้นละ 5 ก้อนนะครับ ชุดนี้ทั้งหมด 10 ก้อนนะครับ ผมใช้ 2 ชั้นเพาะนะครับ1โรงเรือนมี 6 ชั้นนะครับ ผมจะทำแบบนี้ 3 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2 ชั้นนะฮะเป็น 6 ชั้นเป็น6ถาดเพาะพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามายีเชื้อกัน เราก็จะทำการยีแบบนี้นะครับ ไปจนครบ 10 ก้อนเลยนะครับ เพื่อจะนำไปหว่านนะครับ ในแปลงเพาะเนาะ ก็ยิ่งทำให้ละเอียดยิ่งดีนะครับ เชื้อจะไม่ได้จับเป็นก้อน แล้วก็เราก็จะได้หว่านได้ทั่วๆด้วยนะครับ มันจะทำงานสะดวกสบายนะครับ เวลาเห็ดออกเนี่ย มันก็จะไม่ได้ขึ้นโคนสูงนะครับ จะไม่ได้ขึ้นโคนสูง เพาะเห็ดฟางไม่ได้ยากครับ แต่ว่ามันอยู่ที่กับสภาพอากาศและการคุมอุณหภูมิของเราในการดูแลรักษานะครับ ว่าเราจะสามารถทำให้เห็ดออกมาได้มากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เราต้องสังเกตแล้วก็เข้าใจนะครับ ก่อนอันดับแรกคนที่จะเพาะเห็ดฟางเราต้องเข้าใจเขาเรียกว่าสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ความชื้น แล้วก็เรื่องของแสงนะครับ ความเหมาะสมที่เขาจะสามารถเกิดดอกให้เราได้ ว่าสภาพอากาศแบบไหนที่เหมาะสมนะครับ แต่ละฤดูกาลแต่ละวันเนี่ย มันผันเปลี่ยนไปตลอดเวลา เราต้องคอยดูแลเขาตลอดก็เหมือนเราดูแลเด็กอนุบาลนะครับ เหมือนเราดูแลเด็กอนุบาลนั่นแหละ เราจะปล่อยไปไหนไกลไม่ได้นะครับ มันก็จะมีช่วงที่สบายสบายหน่อยก็คือช่วงที่หว่านเชื้อไปแล้วเนี่ย ประมาณ 3 วันก่อนตัดใยนะครับ แล้วก็ปิดโรงเรือนทิ้งไปเลย ปิดรูระบายอากาศทั้งหมด เหมือนที่เรากำลังหว่านจะหว่านเนี่ยครับ แล้วก็พอหว่านเสร็จเราก็รดน้ำให้เชื้อติดกับชั้นวัสดุเพาะนะครับ เราหลังจากนั้นเราก็ปิดรูอากาศทุกอย่าง ปิดประตูทุกอย่าง ทิ้งไว้ 3 วันเป็นการบ่มเชื้อ บ่มให้เส้นใยนะมันเดินนะฮะ แล้วก็ 3 วันนี้เราไปไหนก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยหลังจาก 3 วันผ่านไปแล้วเนี่ย เรามาเปิดให้อากาศเนี่ย เราก็ต้องปรับอุณหภูมิที่มันจากตอนเลี้ยงใยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะสูงไปสัก 38 45 องศาอะไรก็ตามปล่อยไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหา แต่เมื่อเปิดอากาศตัดใยไปแล้วเนี่ย เราต้องคุมอุณหภูมิให้อยู่ในเกณฑ์ที่เห็ดฟางจะเกิดดอกให้เราให้ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 28 องศาถึง 32 องศานะครับ คืออุณหภูมิที่ เห็ดฟางชอบที่สุดนะครับ แล้วก็ เกินจากนั้นได้ไหมก็ได้นะครับ ไปสักประมาณ 34 องศาก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ถ้าสูงมากกว่านั้นเป็นเวลานานเนี่ย เราจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ตามมานะ ก็คือการเกิดเป็นเห็ดโคนน้อย แล้วเห็ดฟางก็จะมาช้านะครับ หรืออาจจะไม่มาเลยถ้าเราคุมอากาศไม่ได้นะครับ เรื่องอากาศเรื่องอุณหภูมิได้แล้วนะครับ อีกสำคัญประการหนึ่งก็คือเรื่องออกซิเจนที่เข้าไปหล่อเลี้ยงอยู่ภายในโรงเรือนนะครับ ก็คือ ที่เราได้เจาะรูระบายอากาศไว้นั่นแหละเนาะ ที่เราให้ออกซิเจนหรือให้อากาศภายในโรงเรือนนะครับ ทีเนี้ยเราก็ต้องมาคอยระบายอากาศให้ดีนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าใครใช้กากมันเพาะเหมือนผมเนี่ยปัญหาที่มีคือระบายอากาศอุณหภูมิได้แต่ชั้นเพาะแห้งนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกระยะเวลาที่เราจะเปิดให้อากาศสำหรับดอกเห็ดหรือการจับเม็ดของเห็ดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกเวลาเป็นเวลาที่ไม่มีลมพัดสักเท่าไหร่นะครับ เป็นเวลา ตั้งแต่ตอนเช้ามืดเช้าค่ำหรือตอนเย็นก็จะเป็นตอน ค่ำๆเลยนะครับ ที่ไม่มีลมหรือสงัดลมหรือมืดสักหน่อยนะครับ หรือมืดสักหน่อยแล้วก็สามารถเปิดให้อากาศได้เป็นเวลานาน แต่สำหรับตอนเที่ยงเนี่ยบางวันมันมีความร้อนสะสมจัดเนี่ยเราก็ต้องเปิดระบายเหมือนกัน เนาะเปิดระบายเหมือนกัน ถึงจะมีลมแรงเราก็ต้องพยายามระบายอากาศให้ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องชั้นเพาะแห้งด้วย ก็ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเราก็ต้องหาวิธีแก้ไข เช่น ให้น้ำสปริงเกอร์ บนตู้เห็ดนะครับ บนตู้เห็ดก็คือโรงเรือนนี่แหละนะครับ ผมใช้คำว่าตู้เห็ดเนาะ ใช้ระบบสปริงเกอร์ด้านบนหรือจะใช้เป็นการรดน้ำพื้นโรงเรือนช่วยอีกแรงหนึ่งก็ได้นะครับ ก็หรือใช้สแลน2ชั้น หรือใช้สแลนพรางแสงด้านข้างช่วยให้อากาศบริเวณโรงเรือนเย็นขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะคุมอากาศให้อยู่ 28-32 องศาโดยประมาณนะครับ โดยประมาณที่เห็ดจะออกดีเลยเนาะก็ ส่วนเทคนิคอะไรแบบไหนใครจะปรับใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่แล้วก็เทคนิคส่วนบุคคลนะครับ เทคนิคส่วนบุคคล ว่าเราจะจัดการอย่างไรนะครับ จัดการอย่างไร ท่านใดมีปัญหาเรื่องการเพาะเห็ดหรือสอบถาม เรื่องไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างเนี่ย หรือมีเวลาหรือเห็นคอมเมนต์ผมก็จะมา ตอบปัญหาให้นะครับ ถ้าปัญหาไหน ตอบไม่ได้ก็จะไปถาม อาจารย์ผู้รู้นะครับ ผู้รู้ที่คร่ำหวอดในวงการเพาะเห็ดฟาง มาหลายปีนะครับ ให้นะครับว่าปัญหาแบบไหนควรแก้อะไรยังไงนะฮะ หลายท่านก็ถามมาในแฟนเพจ คนนอนนานะครับ ว่ามีเชื้อเห็ดฟางจำหน่ายไหมนะครับ เชื้อเห็ดฟางตอนนี้ทางเรานะครับ ทางเรากำลัง ผลิตอยู่นะครับกำลังทำแม่พันธุ์อยู่นะครับ ก็ขอทดสอบเชื้ออีกสักช่วงระยะหนึ่งนะครับ ช่วงระยะหนึ่งก่อนที่จะ นำมา ให้ได้ทดลองใช้กันนะครับสำหรับ เชื้อเห็ดฟางคนนอนนานะครับฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมินะครับ สายพันธุ์ดอกหนาดอกแน่นนะครับ คุณภาพเหมาะสำหรับพื้นที่ภาคอีสานของเรานะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงวิจัยสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวต้องรออดใจสักหน่อยนึงนะครับ อันนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว สำหรับการยีเชื้อ2ชั้นนะครับ ตรงนี้10ก้อน 10ก้อน2ชั้น ถ้าเราหมักวัสดุหรือกากมันค่อนข้างได้เนี่ย <coughs> อาหารเสริมหรืออะไร มากมายที่เขาใส่กันเนี่ยมันก็จะช่วยเราประหยัดไปได้เยอะ ถ้าเราหมักวัสดุหรือทำให้อาหารในกองวัสดุมันมีมากเนี่ย มันก็ทำให้ดอกเห็ดฟางเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าอาหารเสริมก็คืออาหารเสริม ส่วนอาหารหลักเนี่ยมันก็คือการหมักวัสดุเพาะให้มันได้ คุณภาพดีที่สุดนะ ก็เหมือนเราอะครับเรากินข้าวประจำทุกวันนั่นคืออาหารหลักนะครับ แต่อาหารเสริมก็เช่นพวกวิตามินเกลือแร่อะไรแบบนี้นะครับเราจะกินอาหารเสริมแทนข้าวก็ไม่ได้นะครับ เห็ดฟางก็เช่นกันเนาะอาหารเสริมก็จะช่วยในการ เสริมในส่วนที่ขาดช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่สุดท้ายแล้วเห็ดฟางก็ต้องเดินกินวัสดุเพาะนะครับ ซึ่งเป็นอาหารหลักซึ่งจะเป็นโปรตีนไปช่วยในการสร้างเม็ดจับดอกประมาณนั้นนะสำหรับการทำเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางทำไม่ยากนะครับทำไม่ยาก แต่ต้องมีเวลาใส่ใจนะครับ อันนี้ผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ กะใส่ไปเลย แป้งข้าวเหนียวมาผสมนะครับ เพื่อ ให้เป็นอาหารของเขาด้วยนะครับ เพื่อช่วยในการเดินใยของเห็ดนะครับ ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นเนาะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราใส่แป้งเข้าไปเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราหว่านเชื้อนะครับ เราจะมองเห็นบนชั้นเพาะได้ชัดเจนมากขึ้นว่า ตรงไหนเราหว่านหนา ตรงไหนเราหว่านบางนะครับ เราสามารถดูได้ชัดเจนนะครับ เราอยู่ได้ชัดเจนมากขึ้น อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากัน ให้ทั่วๆนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากสำหรับการเตรียมเชื้อเห็ดฟางที่จะไปหว่านในชั้นเพาะนะฮะ สำหรับ EP นี้นะครับ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับการเตรียมเชื้อในการหว่านนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาติดตามการหว่านเชื้อกันนะ ฝากกดติดตามคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ